สวัสดีค่ะ วันนี้สาวย่าจะพามากิน เกาเหลาเนื้อ เกาเหลาเนื้อนะคะ มาค่ะ มาแซ่บๆด้วยกัน ข้าว ผัดสตอเหลือหน่อย ราดลงไป ก่อนอื่นก็ <coughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ขอบคุณสำหรับเอ่อ เอ่อผู้ติดตาม ยี่สิบหก คนนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ มาจ้ะ มาแซ่บๆด้วยกัน จริงๆสาวย่ามีเส้นเล็กอยู่นะ ถ้าสมมติว่าจะลวกใส่นะ เกาเหลาอืมอืมหน้าใหญ่ๆหน้าอ้วนไปเลย เนาะ สาวย่าอยากกินนะเนี่ย ต้มเครื่องในอ่ะ อืมทุกคนเป็นไงกันบ้างเนาะสาวย่าก็ไม่รู้จะพูดคำไหนอะอดทน สู้ ดูแลตัวเองในเมื่อมันเป็นแบบนี้เราต้องอยู่กับมันให้ได้ เดือดร้อนกันทั่วหน้า สู้ให้ถึงที่สุด เห็นใจแหละเห็นใจหลายๆคนนะ สงสาร แต่เราก็ไม่รู้จะทำไงได้ ส่วนตัวสาวส่วนตัวสาวย่าไม่ผลกระทบ ไม่ไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะ บางคนเขาแบบ ผลกระทบแบบบางที ขายของไม่ได้แต่ว่า ผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรเงี้ย แล้วก็มีเงินเดือนทุกเดือนใช่ไหมคะบางคนก็ มีเงินเดือนทุกเดือน แต่พอนี้มาก็อาจจะ ผลกระทบแบบบางคน ก็ไม่มีโออย่างนี้ไหมไม่มีโอทีอย่างนี้ พ่อค้าแม่ขายก็จากที่เคย รายได้วันหนึ่งเยอะก็ลดลงใช่ไหมคะอย่างเงี้ยอืม คือเขามีเขามีรายรับ แล้วเขาก็มีรายจ่าย ส่วนตัวสาวย่าที่บอกว่าไม่กระทบเพราะว่า สาวย่าไม่มีรายรับ สาวย่ามีแต่รายจ่าย อืม มันก็เลยไม่มีผลกระทบเพราะยังไง สาวย่าก็รู้อยู่แล้วว่า ค่าใช้จ่าย มันต้องจ่ายอยู่แล้วอะ แต่ว่า อาจจะจ่ายเพิ่มมากขึ้น อืม รายรับไม่มีค่ะ ที่ว่า สาวย่าไม่ได้รับผลกระทบเพราะอย่างนี้นะคือไม่มีรายรับกับเขา แต่มีแต่รายจ่ายมันก็เลยรู้ว่า ต้องจ่ายอะไรบ้างแต่ละเดือนแต่ละวัน แต่ละปี อย่างหลายๆคนที่ว่าสาวย่าพูดว่ามีผลกระทบเพราะเพราะเขาจะมีรายรับใช่ไหมคะเขารายรับเขาเข้ามา เอายกตัวอย่างบางทีเงินเดือนเนาะรับเข้ามา บางคนก็คาดหวังแล้วเออ โอทีอย่างเงี้ยก็ได้โอที จ่ายค่ารถค่าบ้าน ก็มีโอทีหน่อยก็แบบอยากซื้ออะไรพิเศษให้ตัวเองแต่ทีนี้ พอเจอเศรษฐกิจอย่างเงี้ย ผลกระทบยังไงบางทีอาจจะไม่มีโอ พ่อค้าไม่ขายก็อาจจะขายไม่ดีขายไม่ได้ อย่างเงี้ย เขาเลยมีผลกระทบเพราะเขามีรายรับแล้วก็รายจ่ายส่วนตัวสาวย่ามีแต่รายจ่ายไม่มีรายรับ เศรษฐกิจจะเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง ไม่รู้ค่าใช้จ่ายสาวย่าเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือบางเดือน เยอะ บางเดือนอื้อหือ เกินไอ้นั่นเงี้ย หมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ย <coughs> เกิน งบที่เราวางไว้ <coughs> แล้วก็ ก็เลยไม่ค่อยดิซีเรียสเพราะยังไงก็รู้อยู่แล้วว่าต้องจ่าย ก็เลยไม่กลุ้มใจ ก็เลยไม่กลุ้มใจ เพราะตัวเองไม่มีรายรับ บางคนที่เขากลุ้มใจใช่ไหมคะเขาละโอ้ยรายรับฉันฉันรับ เมื่อก่อนจะเคยรับเท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วฉันจะต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ค่ารถค่าบ้านหักแล้วเอออย่างน้อยก็เหลือเก็บ เหลือซื้ออะไรของขวัญให้ตัวเองรางวัลให้ตัวเองแต่พอมาอย่างเงี้ยโอ้โหรายรับฉันลดลงไม่มีอะไรเงี้ยก็เลย เขาก็เลยแบบ อืม คือ ของเขาค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมแต่ รายรับมันลดลงก็เลยผลกระทบสำหรับเขาส่วนตัวสาวย่า ไม่กระทบเพราะไม่เคยมี ไม่มีรายรับไม่ใช่ไม่เคยมีไม่มีรายรับมีแต่รายจ่าย มีแต่รายจ่าย รายจ่ายไม่ใช่คงที่ด้วยนะแล้วไม่เคยลดด้วย เพิ่มขึ้น สาวย่าไม่ เลยไม่ได้สัมผัสกับรายรับ มันไม่รู้ สู้กันต่อไปทุกคน เป็นกำลังใจให้ เคี้ยวเนื้อก่อนนะคะ คลิปนี้สาวย่าก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สาวย่าขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ การ์ดอย่าตกดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพ ดูแลตามขั้นตอน ไม่ให้วิวิตกกังวลจนเกินไปจนเกิดความเป็นโรคซึมเศร้าอะไรอย่างนี้ก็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 ไม่ไม่ไอ้นี่นะคะ สู้ค่ะ หลายคนก็ประสบปัญหามันเหมือนกับเรา มองคนที่ด้อยกว่าเรา เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจ นะคะ สู้ๆค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะคะ ว่าสาวย่าจะพากินอะไร ถ้าใครไม่ดูถ้าใครไม่ตามสาวย่าสิไปหลอกหลอนในฝันเด้อสิไปบอกว่าเฮ้ย มาเบิ่งข่อยแม่ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้บ๊ายบาย